Snow Music Studio.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะ YEC สุราษฎร์ธานีนะคะนำโดยหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พวกเราก็เป็นกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ในจังหวัดสุราษฎร์นะคะ แล้วก็สำหรับทุกท่านนะคะที่วันนี้เนี่ยก็ได้เริ่มโครงการ Kick Off นะคะ ฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ วันแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานี พวกเรานะคะสมาชิก YEC เราก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะ สุราษฎร์ร่วมใจนะคะ คิว อาร์ Code ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นโครงการของพวกเราเองนะคะหอการค้าแล้วก็ YEC เพื่อที่จะสนับสนุนให้กับผู้ที่รับวัคซีนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เดี๋ยวเราจะมีทดลองให้ดูนะคะ เอามาส่องที่ คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ ส่อง คิว อาร์ Code เสร็จแล้วท่านจะได้อะไรนะคะ พอเปิดเข้าไปใน ไลน์ โอ เอ ของสุราษฎร์ร่วมใจนะคะ ก็จะเจอเมนูด้านล่างอยู่ สาม แถบนะคะ แถบแรกเนี่ยก็คือจะเชื่อมต่อกับมิสเตอร์วัคซีนนะคะ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า หรือว่าในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยก็สอบถามเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เมนูที่สองก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่นำโดยหอการค้าแล้วก็ YEC สุราษฎร์ธานีนะคะ ส่วน เมนูสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเมนูที่ทุกท่านรอคอย นั่นก็คือคูปองส่วนลดนะคะ อันนี้เนี่ยจะให้สำหรับผู้ที่รับวัคซีนแล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นส่วนลดจากร้านค้าต่างๆ ที่เป็นภาคีเครือข่ายนะคะ กับ YEC และหอการค้าสุราษฎร์ธานีนะคะ และสำหรับจุดสแกนนี้เนี่ยจะมีอยู่ สาม จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกก็คือที่นี่นะคะที่อบจนะคะ แล้วก็จุดที่สองนะคะก็คือที่ห้างเซ็นทรัลนะคะ ส่วนจุดที่สามก็คือที่ห้างสหไทยนั่นเองนะคะอำเภออื่นๆเนี่ยก็ เดี๋ยวเราก็กระจายไปให้นะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ที่ท่านเห็น คิว อาร์ Code ตัวนี้ สุราษฎร์ร่วมใจสแกนและใช้ส่วนลดกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ แมคโครสุราษฎร์ธานี แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ